สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคมค่ะ สินเชื่อผู้บริโภคสหรัฐบวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านเหรียญในเดือนมีนาคม Revolving Credit ซึ่งรวมถึงหนี้บัตรเครดิตโตพรวดบวก ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สะท้อนสภาพชักหน้าไม่ถึงหลัง เพราะค่าครองชีพพุ่งแรงแซงรายได้ของชาวอเมริกัน ขณะเฟดเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยสู้เงินเฟ้อ สอดคล้องกับข้อมูลจาก Bank of America เผยข้อมูลการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตและบัตรเดบิตเมษายน ขยายตัวทุกระดับรายได้ อย่างไรก็ตามค่ะ ยอดของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเริ่มทรงตัวในช่วงไม่กี่สัปดาห์ล่าสุด ข้อมูลแรงงานสหรัฐเมษายนแข็งแกร่งเช่นเคย ไม่มีอะไรสะดุดตาในรายงานวันศุกร์ ยิวพันธบัตรสหรัฐพุ่งตามยิวแท้จริง หนุนดอลลาร์แข็งค่า บนมุมมองเฟดเข้มงวด คือต้นเหตุสำคัญที่ทำให้สภาวะทางการเงิน หรือ Financial Conditions ตึงตัว กดราคาสินทรัพย์แดงแทบทั้งกระดานในช่วงสัปดาห์ล่าสุด แนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจเผชิญปัจจัยทั้งบวกและลบ สหรัฐข้าวยากหมากแพง แต่คนมีงานทำจึงยังใช้จ่ายและกู้ยืมได้ ยุโรปโดนผลกระทบจากสงครามยูเครน แต่วัฏจักรลงทุนรอบใหญ่รออยู่ จีนล็อกดาวน์ disrupt ทั้ง demand และ supply แต่นโยบายกระตุ้นมาแน่ เช่นเดียวกับการคลายล็อก เงินเฟ้ออาจผ่าน peak แต่ยังสูงต่อ เศรษฐกิจชะลอแต่ยังไม่น่าถดถอย เพิ่มความเสี่ยง stagflation สนับสนุนการลงทุนทองคำ ต่างประเทศหยุดเยอะวันนี้ค่ะ โปรดตรวจสอบปฏิทินก่อนทำรายการ ส่วน เค ที โก เปิดตามปกติ น่าทยอยซื้อสะสมค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าแปด จุด ลบ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยลงตามตลาดหุ้นภูมิภาค หลังจากนักลงทุนกลับมากังวลเฟดอาจขึ้นดอกเบี้ยมากกว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนมิถุนายน หลังเงินเฟ้อยังพุ่งตามราคาน้ำมัน ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นสี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาท และยืมพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ สามสิบสี่บาทสามสิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะโดยเงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่องตามภูมิภาคและตลาดโลก เนื่องจากมีปัจจัยหนุนดอลลาร์ให้แข็งค่า และบาทยังมีแนวโน้มอ่อนค่าต่อไป ทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดปรับตัวขึ้น เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อหุ้นในกลุ่มส่งออก หลังจากเงินเยนอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงมีแรงซื้อในหุ้นกลุ่มขนส่ง หลังจากที่คุณฟูมิโอะคิชิดะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเปิดเผยว่า ญี่ปุ่นจะผ่อนคลายมาตรการควบคุมพื้นที่ชายแดนเพื่อสกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเดือนมิถุนายนนี้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามจุดห้าหก จุด บวก ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดร่วงลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในวันศุกร์ค่ะ หลังจากที่ประชุมคณะกรรมการกรมการเมืองของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ยืนยันเดินหน้าใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์ ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่ารัฐบาลจีนอาจจะใช้มาตรการล็อกดาวน์เมืองต่างๆ ที่นอกเหนือไปจากเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเงินของจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันหนึ่งจุดห้าหก จุด ลบ สองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าเฟดจำเป็นจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดสามเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสามสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหกหก จุด ลบ หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันศุกร์และปรับตัวลงในรอบสัปดาห์รุนแรงที่สุดในรอบ สอง เดือน เนื่องจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและกลุ่มค้าปลีกเผชิญกับแรงเทขาย ท่ามกลางแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากขึ้น เพื่อสกัดเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดสามหก จุด ลบ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสองเก้า จุด ลบ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ จุด ลบ หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าเมื่อเทียบกับยูโร หลังจากที่นักลงทุนปรับตัวรับการเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานเดือนเมษายนของสหรัฐที่แข็งแกร่งเกินคาด ซึ่งจะสนับสนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์ค่ะ เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยเก้าดอลลาร์เจ็ดสิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล และปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกัน เนื่องจากการที่สหภาพยุโรปเตรียมคว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซียเนื่องจากการที่สหภาพยุโรปเตรียมคว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซียนั้นได้เพิ่มแนวโน้มที่ปริมาณน้ำมันจะตึงตัว และบรรดาเทรดเดอร์ได้มองข้ามความวิตกเกี่ยวกับอุปสงค์น้ำมันท่ามกลางแนวโน้มการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยสิบสองดอลลาร์สามสิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง แต่แนวโน้มที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกนั้นยังคงกดดันราคาสัญญาณทองคำปรับตัวลงเป็นสัปดาห์ที่สามติดต่อกัน สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สมน้ำเดือนมิถุนายนบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสองดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ